จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของทางกองทัพภาคที่ 2 นะคะ ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกและบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันจักรี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ โดยที่บริเวณสโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ ถวายพานพุ่มดอกไม้สด หน้าบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เนื่องในวันจักรี 6 เมษายน 2565 โดยมีข้าราชการทหาร หน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่ 2 และสมาคมแม่บ้านกองทัพบก สาขากองทัพภาคที่ 2 เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จขออภัยนะของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โอกาสเดียวกันนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่ 2 ได้อ่านคำกล่าวถวายความรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ ทั้งนี้นะคะทางคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2525 กำหนดให้วันที่ 6 เมษายนของทุกปี เป็นวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ